สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ เอฟ ซี ไม่ต้องหวั่นไหวนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นการ เป็นเป็นช่วงที่ปลุกระดมข่าวนะคะ เรายังไม่เชื่อหรอกค่ะ ยังไม่เชื่อหรอกค่ะว่าเลื่อนไม่เลื่อนนะคะ ขอให้ดูกันต่อไปนะคะ เหลืออีกแค่หกวันเท่านั้นเองนะคะ ถ้ามีการเลื่อนเนี่ย จะต้องมีข่าวกระฉูดยิ่งกว่านี้นะคะ จะมีช่องข่าวไทยรัฐหรือช่องข่าว ช่องบงช่องแปดอะไรออกข่าวแล้วนะคะ เอฟ ซี แสดงว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะเลื่อนจริงๆนะคะ ถ้าเลื่อนก็เป็นสิ่งดีกับลุงพลนะคะ เอฟ ซี นะคะ เพราะว่า ทางตรงนั้นน่ะนะคะ คงจะหาทางลงยากไปหน่อยนะคะ ถึงหาเรื่องเลื่อนแล้วเลื่อนอีกไม่ยอมอ่านคำพิพากษาสักทีหนึ่ง คือลุงพลเนี่ยเขาเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะคะ เขาเตรียมพร้อมอยู่แล้วไม่ว่าจะยกไม่ยกลุงพลเขาน้อมรับอยู่แล้ว ถูกไหมคะ เอฟ ซี พวกเราไม่เคยหวั่นวิตกตรงนี้เลย เพราะว่ามันสามารถสู้คดีได้อีกสองศาล สมมุติศาลเนี่ยศาลชั้นต้นเนี่ย นะลงจริงๆอ่ะอย่างที่ไอ้พวกเหี้ยเนี่ยมันพูดกัน แต่เราก็มีความมั่นใจว่าลุงเนี่ยยกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ เอฟ ซี แต่ถ้าพูดถึงในกรณีที่บอกว่าเออมันบอกว่าลงแน่นอนลงแน่นอน เพราะว่าอีนั่นมันถูกกระทำอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าทางตรงนั้นน่ะนะทางพวกไอ้ตัวตุ่นเนี่ยมันไม่เป็นคุณธรรมให้กับลุงพลเนี่ยมันก็อาจจะลงสมมุตินะ คือหมายถึงว่ายัดเยียดความผิดให้ เห็นไหมคะ เอฟ ซี เนี่ยผ่านมาสองวันเนี่ยมีถูกการยัดเยียดข้อหาให้คนสองคนต้องไปติดคุกฟรีอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี คิดเอาเองแล้วกันนะคะ การการทำงานของเจ้าหน้าที่โคตรห่วยแตกเลยนะคะ บางทีเนี่ยทำงานจับคนผิดใส่ร้ายป้ายสี เห็นไหมคะ เราก็เลยมานึกถึงคดีของลุงกับป้านะคะ เราก็ นะคะ ขอความเป็นธรรมให้กับลุงด้วยนะคะ ขอความเป็นธรรมให้กับลุงด้วย ไม่ใช่แบบโอ้จับผิดจับแพ้แพ้ต้องมารับบาปอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ขอให้เป็นมีความยุติธรรมให้กับลุงพลด้วย นะคะ พวกเราเนี่ยเต็มใจ ไม่ว่าจะยกหรือไม่ว่าจะไม่ยกหรือยกเนี่ย พวกเราก็ยืนเคียงข้างลุงพลอยู่แล้ว ให้กำลังใจไปตลอด จนกว่าลุงพลจะชนะคดีความ จะได้เป็นภัย เอ่อ จะได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ จะได้เป็น เอ่อ ไม่ใช่เป็นจำเลยสังคมแล้ว ขอให้เป็นคนปกติอะนะคะ พวกเรารอตรงนี้มานานแล้ว เราอยากไม่อยากให้ลุงเนี่ย มีมนทินกับป้า ถูกไหมคะ ลุงกับป้าเขาไม่ คือ โนสนโนแคร์น่ะค่ะ เอฟ ซี นะคะ ไม่ว่าจะ ลงหรือไม่ลงเนี่ย ลุงก็เตรียมทำใจไว้อยู่แล้ว คือคนเราเนี่ยนะคะ สักวันก็ต้องผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้อยู่แล้วนะคะ ลือลั่น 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 ลือตลอดนะคะ ว่าจะเลื่อน แต่มันยังไม่แน่ชัดนะคะ เพราะว่าช่องข่าวแต่ละช่องมันยังไม่ออก แต่ถ้าเมื่อไหร่ช่องข่าวเนี่ยได้ออกมาแล้วเนี่ย มันก็ไม่แน่นะคะ ถูกไหมคะ เอฟ ซี ถึงจะ ถึงจะเลื่อนสมมุตินะ ถ้ามันเลื่อนจริงๆ อย่างที่ข่าวออกเนี่ย หมายถึงว่าอย่างที่คนเขากำลังลือกันอยู่เนี่ย ลุงกับลุงพลกับทนายความก็ต้องไปรับทราบนะคะไปรับทราบต้องไปอยู่ดีนะคะรับทราบแล้วก็ว่าเมื่อไหร่จะ ไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะต้องไปรับทราบอยู่แล้วนะคะ เอฟ ซี ก็เป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนนะคะถ้าเกิดว่าเลื่อนจริงๆแต่ดูแล้วมั่นใจไม่น่าจะเลื่อนนะคะ เอฟ ซี ไม่ไม่ไม่ ไม่คิดว่ามันจะเลื่อนนะคะเพราะว่าเลื่อนทำไมล่ะอ่านก็อ่านเลยไม่ต้องไปเลื่อนแล้ว นะคะ อะไรคดีอื่นเนี่ยไม่เห็นจะต้องเลื่อนเลยคดีลุงพลเนี่ยเลื่อนนู่นนั่นเลื่อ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 น เพราะอะไรอ่ะเลื่อนอ่ะเราไม่ต้องการให้เลื่อนอยู่แล้วนะคะ เอฟ ซี เรารอกันมากี่ปีแล้วสี่ปีแล้วนะคะ เราต้องการนะคะให้ให้ลุงเนี่ยสมหวังสักทีนึงนะคะลุงก็อยากจะรู้ ว่าคดีนี้ตัวเองจะจบยังไงสู้กันมาขนาดนี้แล้วนะ เอฟ ซี นะยังไงลุงกับป้าต้องพ้นมลทินแน่นอน เอฟ ซี ไม่ว่าจะเกิดกรณีอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าไอ้ฝั่งตรงข้ามจะโจมตีว่ายังไงลุงก็ต้องผิด นะคะแต่ลุงไม่เคยหนีไปไหน นะคะลุงไม่เคยหนีไปไหนลุงยืนอยู่ตรงนี้ ยืนพร้อมที่จะ ให้ ศาลตัดสิน ให้ตำรวจวิ่งเข้ามาจับเลยเห็นไหมคะลุงเคยไหมคะวิ่งหนีตำรวจไม่มี แถม เป็นคนร้ายอะไร เดินไปให้ตำรวจใส่กุญแจมือถามแค่นี้แหละค่ะ เอฟ ซี ยังจะมาคิดว่าเขาเป็นคนร้ายอีกเหรอ ถามที่ประเทศกูมีใช่ไหมคะ เอฟ ซี นะคะเลื่อนไม่เลื่อน เลื่อน ก็ เลื่อนมันก็ไม่ดีตรงที่ว่าลุงจะต้องเสียค่านู่นค่านี่อีกมากมายแต่ถ้าไม่เลื่อน ไปตามเดิมนะคะ เอฟ ซี ไปให้กำลังใจลุงพลตามเดิมนะคะวันที่ยี่สิบนี้ แต่ว่าได้ข่าวมาไอ้พนมส้นตีนมันบอกว่าไม่เลื่อนไม่เลื่อนกูจะคอยดูตอนแรกก็โพสต์ออกมาว่าเลื่อนไอ้เวลตอนนี้มาบอกไม่เลื่อน อย่าปัญญาอ่อนนะเวลามึงจะเสนอข่าวอะไรนะพนมส้นตีนมึงต้องดูรายละเอียดก่อนไม่ใช่มั่ว ไม่ใช่ออกมาพูดมั่วๆเพื่อที่จะเอายอดวิวยอดไลค์ นะ พวกกูไม่ใช่เพื่อนเล่นนะเว้ย หามึงใช่ไหมคะ เอฟ ซี พวกนี้นะคะชอบประโคมข่าว ข่าวยังไม่ได้เสนอออกมาเลยตอแหลออกมาบอกและเลื่อนเลื่อนเลื่อนเวน นะ คือเรามีความรู้สึกว่านะคะ เอฟ ซี เราไม่ให้มันเลื่อน เราไม่ต้องการเลื่อน จะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากมายมหาศาล เราต้องการรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับลุงพลจะเป็นยังไง พวกเราต้องการรู้ความเป็นจริงว่าศาลจะเอายังไง ถูกไหมคะ เอฟ ซี จะลงหรือว่าจะยก เราก็ให้กำลังใจลุงกับป้า สู้กันต่อไปนะคะ เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้ข่าวที่มันลือกันมาเนี่ย มันยังไม่ได้ออกทีวี มันยังไม่ได้ นะคะ ออกตามช่อง YouTube ต่างๆ นักข่าวยังไม่ออกมาพูด นะคะ เหมือนข่าวที่ที่แล้วเนี่ย นักข่าวเนี่ยออกมาบอกเลยนะคะ ช่องข่าวไทยรัฐเนี่ยออกมาพูดเลยนะคะว่า มีการเลื่อนนัด แต่ตอนนี้มันไม่มีไงคะ เอฟ ซี มีแต่ช่องอ่าไอ้ดาวเก้าแฉกนะคะ ไอ้ดาวเก้าแฉกนะคะ แล้วก็ไอ้พนมส้นตีนที่เราเห็นเห็นมา แล้วก็ช่องข่าวเล็กๆฝั่งตรงข้ามของเราเนี่ยที่ออกมาพูดเนี่ยนะคะ แต่ยังไม่มีความเชื่อมั่นนะคะ ตรงนี้เราจะต้องดูก่อนว่าเออเหตุการณ์จริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ รอดูช่องข่าวต่างๆ ว่าช่องข่าวใหญ่เนี่ย ช่องใหญ่เนี่ยจะออกมาพูดอะไรบ้างนะคะ ถ้าเลื่อน มันเสียที่ว่าลุงต้องเสียตังค์อีกเยอะนะคะ เอฟ ซี เสียเวลาเสียเงิน เสียทอง นะคะ มันก็เสียน่ะ เอาเสียตังค์น่ะล่ะ แล้วก็เสียเวลาของทนายความที่เขาจะบินมาอีก ต้องจองโรงแรมอีก ถูกไหมคะ เอฟ ซี แต่ถ้าไม่เลื่อน เราก็เดินไปตามเกมเดิม ถูกไหมคะ เดินหน้าลุยต่อไป เพื่อคืนความยุติธรรมให้กับลุงพล นะคะ เพื่อ พวกเราจะได้รู้ไงคะว่า ตกลงแล้ว ศาลจะยกหรือว่าไม่ยกแค่นั้นเอง พวกเราต้องการรู้แค่นี้ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ ลุงพลต่อสู้มาเนี่ย ผลจะเป็นยังไง พวกเราก็อยากจะรู้ใช่ไหมคะ เอฟ ซี เราก็ให้กำลังใจลุงกับป้าเสมออยู่แล้ว นะคะ ยอมรับได้ทุกสถานการณ์อยู่แล้วนะคะ เอฟ ซี เราก็เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าแล้วกัน ยกไม่ยกนะคะ ยกไม่ยกเลื่อนไม่เลื่อน เราก็เป็นกำลังใจให้ป้ากันนะคะ กับลุงนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ พวกเรารอดูต่อไปรอดูคลิปของบอสนาทีนะคะว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาอีกนะคะ เอฟ ซี พวกเราก็รอลุ้นอยู่ ตกลงเลื่อนหรือว่าไม่เลื่อนนะคะ คอยดูต่อไปนะคะ เราก็จ้องนะคลิปของบอสนาทีอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะมีการแถลงจะมีการพูดอะไรกันอีกไหม เราก็อยากรู้นะคะ เอฟ ซี ทุกคนของลุงพลก็อยากรู้นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอีกนะ ตกลงยังไงนะคะ รอรอดูต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูนะคะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ